สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเป้นะครับ พบกับเป้อีกแล้วนะครับ วันนี้เป้อยู่ที่สาขาเทพารักษ์นะครับ กับบริษัทรถดีเด็ดออโต้ในเครือของอาคเนย์แคปิตอลนะครับ วันนี้เป้พามาชม รถตู้หน้ายาวนะครับ หายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รถหายากอีกหนึ่งรุ่นนะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย วันนี้จะเข้ามาประมาณ 40 คันนะครับ วันนี้พามาดู COMMUTER ครับปี 2020 เกียร์ manual นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 นะ เกียร์ manual นะครับ ย้ำนะครับ วันนี้พามาดูสักคันหนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างนะ คันนี้ น็อตเดิมๆเลยครับน็อตเดิมๆเลยรถเดิมๆทั้งคันนะครับ นี่คานไม่มีขยับเลยครับ ไม่มีแกะเลยนะ รถคันนี้ไม่เคยเก็บงานเลยนะครับ ไม่เคยทำสีมาก่อนเลยนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ รถคันนี้นะ นี่นะ พามาชมเลขไมล์ครับ คันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 94,367 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ภายในสวยๆครับ รถเป็นเกียร์ manual นะครับ 6 speed นะครับ 6 เกียร์เดินหน้านะ หน้าจอเป็นหน้าจอวิทยุนะครับ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะ ด้านในสวยๆเลย นะครับ มาดู ด้านหลังกันบ้างครับ รถคันนี้เป็น 3 ตอนนะครับ 11 ที่นั่งนะ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็น 11 ที่นั่งนะครับ ท่านไหนอยากได้รูปเพิ่มเติมทักไลน์เป้เข้ามานะ เดี๋ยวเป้ส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาเลย สดๆร้อนๆนะครับ มาดูเล่มกันนะครับ นี่นะ ปี 2020 นะครับ รถเป็นสีเทานะครับ นี่นะ ดูด้านท้ายครับ นี่ครับ ด้านท้ายครับน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ รถไม่เคยทำสีไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่เคยจมน้ำนะครับรถเดิมๆทั้งคันนะครับรถคันนี้นะ โอเค ท่านไหนอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับ ทักไลน์เป้เข้ามาเลยนะครับไลน์หรือเบอร์โทรที่ 092 นะครับ 257 6357 นะ 092 257 6357 นะครับ ทั้งเบอร์และไลน์ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ COMMUTER ครับ 2.8 ปี 2020 เกียร์ manual นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะ สวัสดีครับ